สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐตูนิเซียในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐตูนิเซียซึ่งตรงกับวันที่ 20 มีนาคม 2564 ความว่า พระท่านนายกอซอีดประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐตูนิเซียกรุงตูนิสในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐตูนิเซียข้าพเจ้ามีความยินดีขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีเพื่อท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์และประสบความสุขสวัสดิ์ทั้งเพื่อความก้าวหน้าและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวตุนิเซีย ข้าพเจ้าเชื่ออย่างแน่แท้ว่าไมตรีจิตมิตรภาพและความร่วมมือระหว่างประเทศของเราทั้งสองจะพัฒนาเพิ่มพูนยิ่งขึ้นเพื่อประโยชน์สุขร่วมกันของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่าย พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทอดพระเนตรโครงการอนุรักษ์และพัฒนาวัดนิเวศธรรมประวัติและทรงเปิดวิทยาลัยเสริมทักษะพระภิกษุสามเณรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันนี้เวลา 17:43 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดนิเวศธรรมประวัติอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ทอดพระเนตรโครงการอนุรักษ์และพัฒนาวัดนิเวศธรรมประวัติและทรงเปิดวิทยาลัยเสริมทักษะพระภิกษุสามเณร โอกาสนี้เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีโดยเสด็จในการนี้ด้วย เมื่อประทับเรือยนต์พระที่นั่งถึงยังท่าเทียบเรือหน้าวัดนิเวศธรรมประวัติ นายภานุแย้มศรีผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา คุณหญิงกัลยาโสพลพนิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการรักษาราชการแทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นายเด่นชัยศรีจุลหาสผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พลโทเจริญชัยหินเทาแม่ทัพภาคที่ 1 พลตำรวจโทอัมพลบัวรับพรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1พร้อมข้าราชการและประชาชนชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและจังหวัดใกล้เคียงเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังพระอุโบสถวัดนิเวศธรรมประวัติราชวรวิหาร ทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธนฤมลธรรมโมภาสพระประธานพระอุโบสถที่พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าประดิษฐวรการทรงออกแบบให้มีพุทธลักษณะคล้ายสามัญชนผสมผสานระหว่างศิลปะแบบประเพณีนิยมกับศิลปะแบบตะวันตก บริเวณฐานจุกชีมีลักษณะเหมือนที่ตั้งไม้กางเขนของโบสถ์คริสต์ ฝาผนังโบสถ์ด้านหน้าพระประธานปรากฏพระบรมสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวประดิษฐ์ด้วยกระจกสีสวยงาม วัดนิเวศธรรมประวัติเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรวิหารสังกัดคณะสงฆ์ธรรมยุติกานิกายตั้งอยู่บนเกาะกลางแม่น้ำเจ้าพระยาตรงข้ามพระราชวังบางปะอิน พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างวัดแห่งนี้ขึ้นเมื่อปี 2421 ใช้เป็นสถานที่ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินแปรพระราชฐานไปประทับณพระราชวังบางปะอิน พระอุโบสถและอาคารประกอบต่างๆมีลักษณะทางสถาปัตยกรรมแบบโกธิกตามที่แผ่นศิลาภายในพระอุโบสถได้จารึกไว้ว่า ประสงค์ที่จะบูชาพระพุทธศาสนาด้วยของแปลกประหลาด และเพื่อให้ประชาราษฎร์ทั้งปวงชมเล่นเป็นของแปลก ต่อจากนั้นทรงพระดำเนินไปพิพิธภัณฑ์วัดนิเวศธรรมประวัติทอดพระเนตรพระพุทธรูปโบราณศาสนวัตถุและสิ่งของสำคัญที่เก็บรวบรวมไว้จะแสดงให้ประชาชนทั่วไปได้ศึกษาประวัติศาสตร์ความเป็นมาพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งพิพิธภัณฑ์วัดนิเวศธรรมประวัติขึ้นเมื่อปี 2533 มีอาคาร 3 อาคารได้แก่อาคารพิพิธภัณฑ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวอาคารพิพิธภัณฑ์ตำหนักสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพและอาคารพิพิธภัณฑ์ตาลปัตรหอกลอง โอกาสนี้ได้ทอดพระเนตรพิพิธภัณฑ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทางนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขณะทรงดำรงพระอิสริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารได้พระราชทานพระราชดำริให้ดำเนินโครงการอนุรักษ์และพัฒนาวัดนิเวศธรรมประวัติราชวรวิหาร 2548 ถึง 2564 ในโอกาสพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงครองสิริราชสมบัติครบ 60 ปีและในโอกาสสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงเจริญพระชนมพรรษา 5 รอบปี 2555 การดำเนินงานได้ยึดรูปแบบและแผนผังเดิมของมิสเตอร์ยูกิงแกรซีที่ออกแบบไว้ภายใต้แนวคิดหลัก 3 ประการ คืออนุรักษ์ฟื้นฟูศิลปะสถาปัตยกรรมและภูมิทัศน์ อนุรักษ์และส่งเสริมสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมสอดคล้องในพื้นที่พระราชวัง และกำหนดแนวกิจกรรมให้เหมาะสมกับความเป็นศาสนสถานที่ตั้งอยู่ใกล้พระราชวัง จากนั้นทรงพระดำเนินไปทอดพระเนตรการจัดแสดงตาลปัตรณอาคารพิพิธภัณฑ์ตาลปัตรหอกลอง ภายในได้จัดแสดงตาลปัตรและพัดรองซึ่งเป็นของถวายเป็นพุทธบูชาและที่ระลึกในโอกาสสำคัญต่างๆ ตั้งแต่รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 เป็นต้นมา และจัดแสดงพัดรองที่ระลึกของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ถวายแด่พระราชาคณะในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินมาทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจณวัดนิเวศธรรมประวัติเมื่อครั้งทรงดำรงพระอิสริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารรวมถึงพัดรองฝีพระหัตถ์ของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัตวงศ์ที่ทรงออกแบบและทรงเขียนสำหรับใช้ในโอกาสสำคัญต่างๆ ตาลปัตรหรือพัดของพระสงฆ์เป็นเครื่องสำหรับพระภิกษุถือบังหน้าในพิธีกรรมเช่นเวลาแสดงธรรมในยุคแรกนั้นทำด้วยใบตาลต่อมาได้มีวัฒนาการตามยุคสมัยซึ่งทำขึ้นจากโครงเหล็กหุ้มด้วยผ้าชนิดต่างๆส่วนพัดรองคือชื่อเรียกเฉพาะพัดที่ทำขึ้นเป็นที่ระลึกในงานพระราชพิธีสำคัญและงานบุญต่างๆ จากนั้นประทับรถไฟฟ้าพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังพลับพลาพิธีหน้าอาคารวิทยาลัยเสริมทักษะพระภิกษุสามเณร ทั้งนี้เมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงดำรงพระอิสริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อทรงทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาณวัดแห่งนี้อย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน จากนั้นประทับรถไฟฟ้าพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังพลับพลาพิธีหน้าอาคารวิทยาลัยเสริมทักษะพระภิกษุสามเณรทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศบูชาพระพุทธนวราชบพิตรทรงกราบทรงศีลและทรงเปิดอาคารวิทยาลัยเสริมทักษะพระภิกษุสามเณรซึ่งทางวัดสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติกระทรวงศึกษาธิการและกรมศิลปากร จัดตั้งขึ้นในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา 60 พรรษาในปี 2555 เพื่อให้นักเรียนนักศึกษาที่เป็นพระภิกษุสามเณรมีโอกาสได้ศึกษาต่อและเป็นการขยายโอกาสด้านอาชีวศึกษาให้กับพระภิกษุสามเณร มีสมรรถนะและทักษะวิชาชีพในการปฏิสังขรณ์วัด ปัจจุบันวิทยาลัยเสริมทักษะพระภิกษุสามเณรเปิดสอนหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช.
ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส และหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้นใน 6 สาขาวิชาประกอบด้วย สาขาวิชาช่างเชื่อมโลหะ สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ สาขาวิชาช่างยนต์ สาขาวิชาเทคนิคอุตสาหกรรม สาขาวิชาคอมพิวเตอร์เกมส์และแอนิเมชัน และสาขาวิชาเครื่องกล มีพระภิกษุและสามเณรนักเรียนจำนวน 109 รูป โดยร่วมมือกับสถานศึกษาและสถานประกอบการที่หลากหลายเพื่อแลกเปลี่ยนบุคลากรและองค์ความรู้ ในการพัฒนาพระภิกษุสามเณรนักเรียนให้มีความเชี่ยวชาญ และก้าวทันกับเทคโนโลยีที่มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ควบคู่กับการเป็นศาสนทายาทที่ดี มีศีลมีธรรม ดังอัตลักษณ์ของวิทยาลัย ความรู้ดีทักษะเด่นเน้นคุณธรรมดำรงพระพุทธศาสนา จากนั้นทรงปลูกต้นจันทร์ซึ่งเป็นพันไม้โบราณควรค่าแก่การอนุรักษ์ แล้วทรงพระดำเนินไปทอดพระเนตรนิทรรศการภายในอาคารวิทยาลัยเสริมทักษะพระภิกษุสามเณรจะแสดงนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ได้พระราชทานพระบรมราชูปถัมภ์แก่โครงการอนุรักษ์และพัฒนาวัดนิเวศธรรมประวัติ และการพัฒนาระบบการศึกษาของพระภิกษุและสามเณรโดยทรงมีพระบรมราโชบายด้านการศึกษา 4 ด้าน ได้แก่การมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงมีคุณธรรม มีงานทำ มีอาชีพและเป็นพลเมืองที่ดี นิทรรศการความเป็นมาของวิทยาลัยการจัดการเรียนการสอนใน 6 สาขา ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้น้อมนำพระบรมราโชบายมาประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมกับสามเณรนักเรียนนักศึกษาอาทิคอมพิวเตอร์เกมส์และแอนิเมชันที่เน้นการเรียนการสอนเกี่ยวกับการสร้างสื่อแอนิเมชันในรูปแบบต่างๆ ได้แก่ภาพยนตร์โฆษณาและการ์ตูนแอนิเมชันซึ่งสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับงานด้านคอมพิวเตอร์กราฟิกต่างๆ มีห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยและเพียงพอต่อจำนวนสามเณรนักเรียนนักศึกษา
ที่ทันสมัย และเพียงพอต่อจำนวนสามเณรนักเรียน
องคมนตรีเป็นประธานในพิธีปิดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการวิศวกรสังคม มหาวิทยาลัยราชภัฏกลุ่มรัตนโกสินทร์
วิศวกรสังคม มหาวิทยาลัย
วันนี้พลเอกดาว์พงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีเป็นประธานในพิธีปิดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการวิศวกรสังคม มหาวิทยาลัยราชภัฏกลุ่มรัตนโกสินทร์และรับฟังสรุปผลกิจกรรมจากนักศึกษาที่เข้ารับการอบรม โดยการอบรมเชิงปฏิบัติการนี้เป็นการให้เครื่องมือสำคัญในการสร้างทักษะวิศวกรสังคมจำนวน 5 เครื่องมืออาทิ เครื่องมือแรกจะทำให้นักศึกษาสามารถแยกแยะระหว่างข้อเท็จจริงและอารมณ์ความรู้สึก ยอมรับความเห็นต่างเพื่อหาจุดร่วมกันในการพัฒนา เครื่องมือที่ 2 จะช่วยให้นักศึกษาเข้าใจและเคารพวิถีชีวิตของเพื่อนร่วมงานและคนในชุมชนเพื่อเลือกเวลาและประเด็นการมีส่วนร่วมได้อย่างเหมาะสม เครื่องมือที่ 3 จะทำให้นักศึกษาได้รู้จักคุณค่าอดีตเข้าใจปัจจุบันเพื่อวางแผนอนาคตได้ เครื่องมือที่ 4 จะทำให้นักศึกษาให้ความสำคัญกับการค้นหาขั้นตอนกระบวนการในประเด็นที่สนใจ รู้จักทุกขั้นตอนอย่างถ่องแท้ เพื่อเลือกพัฒนาได้ตรงเป้าหมาย หรือเกาให้ถูกที่คัน ตามบริบทและศักยภาพ และเครื่องมือสุดท้ายจะเป็นพื้นฐานให้นักศึกษาได้คิดวิเคราะห์เพื่อสร้างกระบวนการพัฒนางานที่ได้รับมอบหมาย และมีแนวทางประยุกต์ใช้กระบวนการที่ทันสมัยอาทิ Design Thinking Lean Business Model Service Design และ Startup Process ซึ่งเครื่องมือทั้งหมดนี้จะเป็นพื้นฐานสำคัญในการสร้างทักษะวิศวกรสังคม ที่มุ่งเป้าในการสร้างนักศึกษาให้เป็นนักคิด นักสื่อสาร นักประสาน และนักสร้างนวัตกรรม เพื่อพัฒนาชุมชนท้องถิ่นตามอัตลักษณ์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏได้อย่างยั่งยืน และที่สำคัญคือการนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน และการทำงานในอนาคตได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ในชีวิตประจำวันและการทำงานในอนาคต
จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้ดิฉันชุติมาพึ่งความสุข สวัสดีค่ะ
จบข่าวในพระราชสำนัก